กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่หนึ่งเจ็ดครับ สวยงามยามเช้าเช้าครับ อากาศเย็นเย็นหนาวหนาวเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านเก่าๆมันๆเลยครับ รายการละสามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ รายการที่สองครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ เนื้อมันๆเลยครับ มองแทบไม่เห็นองค์พระเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ กรอบแตกลายงาเลยครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์ครับ เมตตาค้าขายร่ำรวยครับ มหานิยมมหาอุดครับ รายการที่สามครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านเก่าๆเลยครับ มีคราบไข่ด้วยครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ ลักเก่าๆมันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ของดีไม่รู้วัดครับ รายการที่ห้าครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ออกสาแดงเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ รายการที่หกครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าๆมันๆเลยครับ เก่าได้อายุครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์หูติ่งครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สามร้อยบาทครับผ่านตลอดสายครับ ไม่แซงทางโค้งครับ บางบางเบาเบาครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่แปดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ อยู่ในตลับสแตนเลสครับพร้อมของบูชาได้เลยครับ ไม่ดำไม่ลอกครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับพิมพ์เส้นได้ครับ ด้านหลังปั๊มหมึกตายางครับน่าจะเป็นรูปเจดีย์ครับ เนื้อเก่าๆมันๆแก่งๆเลยครับ ช่ำๆเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ ลักล่อนๆเลยครับ ปิดตามหาอุดครับมหาโชคมหาลาภครับ เงินทองไม่ขาดมือครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญพระอุปชาอีวัดสัตหีบครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับ ในงานหล่อพระพุทธรูปครับเหรียญที่ระลึกครับปีพศสองสี่เจ็ดสามครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ เก่าได้ใจเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับพิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกครับเป็นรูปกระเช้าครับ กันน้ำเข้าครับ ไม่กันน้ำออกครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พระกิ่งปวเรศรอห้าครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ เนื้ออันปาก้าครับใน วัดบ้านนาหัวช้างครับ สกลนครครับ ที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำครับ รุ่นสองครับปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดครับ ด้านข้างครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระกีบบัวเนื้อดินครับ เลี่ยมเก่าครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระปางลีลาเนื้อดินครับ ลงรักเก่าครับเนื้อแก่งๆเลยครับเป็นพระกุครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นพระเนื้อดินเก่าครับ พิมพ์พายคู่ครับ เนื้อดินมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่อกล่องครับ เนื้อมันๆแก่งๆเลยครับ แน่นๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ เทพวิทยาคมเถนครับหลวงพ่อคูณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เสียงกิ่งดังกังวานกึกก้องครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นเหรียญพระครูวิบูลย์วัชรธรรมครับ เหรียญที่ระลึกปลอดภัยครับ หลวงพ่อสว่างครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบครับ น่าจะเป็นเหรียญกระไหลครับ กระไหลเงินครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ ต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ พระดีครับ แห่งเมืองชาละวันครับ จังหวัดพิจิตรครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ ใต้ฐานตัวทอครับ สวยคมสวยมันเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นเหรียญจอบหล่อโบราณเก่าครับ ถักลวดเก่าครับ ลวดขึ้นสนิมเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ สามร้อยบาทครับ ก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ มันๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ สวยเย้ายวนใจเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ น่าจะเป็นพระลือครับ พระลือลำพูนครับ เนื้อดินเก่าครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ เป็นพระกู่ครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับแต่ไม่นิ่มครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เก่าตามกาลเวลาครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับ สามร้อยบาทครับก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้ครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นพระเนื้อผงวัดพับครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จนางพญาเนื้อดินครับลงรักเก่าครับ พิมพ์เล็กครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ รายการที่สามสิบสามครับ เป็นพระเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ น่าจะเป็นขุนแผนใบพุทราครับ กุวัดใหญ่ชัยมงคลครับ เมืองกรุงเก่าอยุธยาครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อนครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมเก่าครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระสมเด็จนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อเก่าๆเลยครับเนื้อดินครับ น่าจะเป็นพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นพระหลวงพ่อพระพุทธพระพุทธชินราชครับ หลังยันห้าครับ เนื้อแร่เหล็กน้ำพีครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ พิมพ์สองหน้าครับ ลงรักเก่าครับเนื้อแก่งๆเลยครับ เก่าได้อายุเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นพระผงหลวงพ่อทวดครับด้านหลังโรยแร่ด้วยครับ น่าจะเป็นวัดปราสาทครับ ด้านหน้าครับก็โรยแร่ครับ โรยแร่กายสิทธิ์ครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระปางลีลาเนื้อดินครับ เอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ เนื้อดินเก่าครับ น่าจะผสมกระดูกผีเจ็ดป่าช้าด้วยครับ ขาวๆเลยครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เมตตามหานิยมอย่างแรงครับ หญิงรักหญิงหลงครับชายเห็นชายงงครับ ล่ำให้ควรหาครับ ร้องไห้มาหาหนูครับ ขอจูจุ๊บสักทีครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นพระผงวัดพับครับเนื้อมันๆเลยครับ มันมันนวลนวลแน่นแน่น แต่ไม่นิ่มครับ นวลนวลครับ มาดูรายการพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่สองฟองครับนุ่มๆมันๆเลยครับ ไม่แรงครับไม่แพงครับไม่แซงทางโค้งครับ บางบางเบาเบาครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับ ไม่มีห่วงครับ หลังยันห้าครับ ปีพศสองสี่แปดสองครับ ลงรักเก่าครับเนื้อเงินหรือเปล่าครับ มีรอยกระเทาะด้วยครับ ขาวขาวนวลนวลครับ รายการที่สองครับเป็นพระล่วงยืนประทานพรครับเนื้อชินตะกั่วครับ เป็นพระกู้ครับ พระล่วงหลังลางปืนครับ เลี่ยมเงินเก่าครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์ครับ รายการที่สามครับ น่าจะเป็นพรมสามหน้าครับพรมสี่หน้าครับหลวงพ่ออีครับ หล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ กรอบแตกลายงาเลยครับเลือนลางแทบมองไม่เห็นองค์พระเลยครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับเมืองชลบุรีครับ รายการที่สี่ครับ เป็นชูชกเก่าครับไม้แกะครับ น่าจะเป็นไม้รักครับเบาๆครับ ชูชกเรียกทรัพย์ครับเรียกเงินเรียกทองครับ เงินทองไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำครับ อิ่มไม่มีอดครับ เงินทองไม่ขาดมือครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นตะกรุดพอกยาเก่าครับ หลวงพ่อกันหรือเปล่าครับ ตะกรุดพอกผงยาเก่าครับ รายการที่หกครับ เป็นพระหูยานครับหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับหลังลายผ้าครับ ใส่ตลับพร้อมของบูชาได้เลยครับ หูยานลพบุรีครับ มีคราบกุด้วยครับคราบไข่วัวครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระวัดปากน้ำครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ สมเด็จวัดปากน้ำครับพระผงของขวัญครับ เลี่ยมเก่าๆเดิมๆเลยครับ รายการที่แปดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับ ด้านหลังเป็นยันห้าครับปีพศสองสี่แปดสองครับ หลวงพ่อเดิมครับวัดหนองโพครับ เมืองปากน้ำโพครับนครสวรรค์ครับ เจ้าของตำนานครับมีดหมอครับ อันลือลั่นสถานปัตตภีครับ รายการที่เก้าครับเป็นตะกรุดเก่าครับ ถักเชือกครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สิบครับรายการสุดท้ายครับ เป็นพระชัยหล่อโบราณครับพิมพ์สองหน้าครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ พระชัยตาแดงครับเมตตามหาเสน่ห์ครับ หญิงรักหญิงหลงครับขาขายร่ำรวยครับ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือครับมีอยู่ สององค์ครับ พระชัยตาแดงครับใต้ฐานอุดกิ่งครับหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เกศโคดครับ ฟันแทงไม่เข้าครับ แต่อย่าเข้าไปหาครับ เสียวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆพ่อแม่ที่สนใจแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศู นย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ขอบคุณครับ